และกูอยากจะสอนผ่านเฟซอันนี้เลยนะกูอยากจะบอกสำหรับพวกนักเลงคีย์บอร์ดทั่วประเทศไทยนะ ถ้าพวกมึงนะยังทำนิสัยเหี้ยๆอยู่ไปด่าชาวบ้านเขานะไปคอมเมนต์ชาวบ้านเขาอะไรเขาก็ไม่ดีทำเหี้ยอะไรเขาไม่ดีนะกูจะบอกให้นะพวกมึงเนี่ยทำประเทศชาติล่มจมไอ้หน้าหีกูจะบอกให้บ้านเรานะเว้ยสังคมเราเย็ดแม่แม่งต้องรวมพลังกันไอ้เหี้ยใครดีก็ยกนิ้วให้ก็ต้องชมให้กำลังใจเขาเขาจะได้เดินต่อได้แต่ถ้าอะไรมึงที่มึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์ด่าเขามึงรู้ไหมว่าเขามีพ่อมีแม่มีความรู้สึกเหมือนมึงกูถามหน่อยถ้าน้องมึงพี่มึงพ่อมึงแม่มึงโดนด่าอย่างเงี้ยกูถามมึงจริงเหอะมึงจะคิดยังไงกูจะบอกให้นะเว้ยไอสัตว์บาปมีจริงกูนะเว้ยพูดตรงๆนะความรู้สึกของกูนะไอสิ่งที่มึงด่ากูมันไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรหรอกแต่กูรู้สึกอยากจะพูดอ่ะกูอยากจะเป็นตัวแทนคนไทยเล็กๆอีกหนึ่งเสียงพูดเว้ยแทนคนอีกหลายสิบล้านคนในประเทศไทยว่านักเลงคีย์บอร์ดชั่วโมงนี้นะพวกมึงต้องหยุดการทำให้เหี้ยอย่างนี้แล้วเพราะว่าคนอีกประมาณ 70-80% ของประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ชอบคนอย่างพวกมึงพวกมึงคือขยะสังคมถ้ามึงยังไม่เปลี่ยนวันนี้นะกูบอกตรงๆนะพวกมึงจะไม่มีที่ยืนเพราะทำไมรู้ไหมไอสัตว์พระเจ้าเขาคัดคนที่เหี้ยออกจากโลกหมดแล้วซึ่งพวกมึงอาจจะเป็นรายต่อไปนะกูจะบอกให้กูนะเว้ยพูดแทนทุกคนเว้ยสำหรับคนที่เขาตั้งใจทำเหี้ยอะไรดีๆต่อให้สิ่งที่ทำอาจจะเป็นสิ่งที่โง่หรือสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่มันอาจจะดูต่ำต้อยหรือฉลาดน้อยกว่าพวกมึงนะเว้ยแต่อย่างน้อยเขาก็จะคิดจะทำเว้ยดีกว่าพวกมึงคอยด่าแต่ชาวบ้านพวกมึงนะเหมาะจะไปอยู่อะไรรู้ไหมไอสัตว์พวกมึงเหมาะจะไปอยู่ในคลองไอสัตว์ในรูที่แม่งสกปรกพวกมึงไอเหี้ยหนูปากหมาไอหน้าหีกูจะบอกให้นิกกี้พริ้มเว้ยแทนพูดแทนคนที่เขามีความคิดมีหัวใจที่ดีเว้ยมึงจำไว้นะเว้ยจริยธรรมจรรยาบรรณพวกมึงต้องมีถ้ามึงไม่มีจริยธรรมไม่มีจรรยาบรรณนะเว้ยในการที่จะแบบให้กำลังใจคนเว้ยกูบอกได้เลย มึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไรชีวิตเนี้ยไอสัตว์แค่นี้แหละ